ค่ะโอ้น้ำท่วมมาหอดเจียงเงี้ยนกับท่วม
ท่วมอีกแล้ว โอ้ย
โอ้รถเพิ่น
รถหน่อยตัดสินใจ หันหลังกลับหลายคันแล้วนี่ไปบ่ได้อ้าวรถกระบะเขาสิไปได้ปะนี่
รถกระบะสิไปได้บ่วะ
นี่หน้าว่าก็จอดเห็นยังเป็น
ทำพ่อว่ารถคือติดแท้
แต่รถกระบะก็ไปยากเอาอ้อมเฮา
มันจะเห็นมองน้ำท่วม
ได้
น้ำท่วมค่ะโอ้เชียงเงี้ยนเฮา
เป็นเงี้ยกับน้ำท่วม
นั่นน้ำท่วมค่ะนั่น
จับหมอกลางถนนไว้เลยมันต้องสูงกว่าหมู่หรอ
เห็นหนทางค่ะต้องปัดจังเลย
โอ้ น้ำกับเสื่อมไปกันได้ ไอ้เจ้ายังไปได้ยก
ท่วมมาคัก
ครึ่งขอนร้อยละเอา
ยกขึ้นไว้แม่ โอ้ท่วมมาคัก เชียงเงี้ยนค่ะตอนนี้
อ้อมจะหาลงใส่หลาย
คนนี่ออก เพราะว่าใกล้สิได้ขึ้นโน่นแล้วค่ะ
กำลัง โอ้ย
โอ้ย
อยู่ไปอ้อม
มอไซค์กันมา
ไป เกียร์ โอ้ยฮะ อ้าวรถเก๋งจอดอีหยัง อย่าหาลงไปใต้ไรอ้อมอย่าไปใต้ไร
ไปน้ำเขาแม่ค่ะแม่ เห็นว่าเพิ่นพา
บ่มองใต้มันทอระบายน่ะเพิ่นจับอยู่น่ะ
หมูอยู่มันสิเบียดรถใกล้สิขึ้นแล้วค่ะ
โอ้ยท่วมล้อรถพุ่นไหม
วิทย์ค่ะวิทย์น้ำท่วมแล้ว
โอ้ยสองมอง